สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารามายาฮอตนิวค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับฝนมายาฮอตนิวส์ค่ะ
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเปิดรายการมาด้วยความสดใส เพราะอะไรรู้ไหมหลังจากที่เขาประกาศผลปุ๊บว่าได้คนมงปุ๊บเนี่ยนะคุณผู้ชมเล็กซี่รีบไปฉกตัวน้องทั้งสองคนมาพูดคุยกันในรายการของเราค่ะ
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าทั้งคู่มงลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอต้อนรับน้องหมีภูวาสิตา Miss Angie Beauty Queen 2023 นะคะ และน้องกิ Mister Angel Thailand 2023 นั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห นะคะ
นี่ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการเลยนะคะพี่ฝนเนี่ยยังพูดชื่อไม่จบแต่เราสวัสดีกันแล้วเพราะว่าตื่นเต้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่เล็กซี่เนี่ยไปเป็นกรรมการอยู่ในงานด้วย
เออ
นะฮะต้องถามกันอย่างนี้ดีกว่าว่าวินาทีมงลงอ่ะน้องหมีภูความ
ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะวินาทีมงลง
ก็วินาทีที่มงลงใช่ไหมคะก็จับมือกับน้องติตี้ค่ะทีเนี้ย
ค่ะ
อืม
ความรู้สึกแรกเลยคือหนาวมากในฮอลคือหนาวมากแล้วน้องก็บอก <laughs> น้องคือยืนตัวสั่นน้องบอกว่าอันนี้ไม่ได้ตื่นเต้นแต่ว่าหนาวนะพี่หมิวหัวเออพี่ก็หนาวเหมือนกัน
ค่ะ โอ้
เออ ไม่เขาได้
คือ
ใช่ค่ะ
feel เนี้ยเขาได้ feel หนาวอ่ะ
หนาว
<laughs> เขาได้ feel หนาวนึกว่าจะตื่นเต้น
ใช่ค่ะก็เลยแล้วน้องก็บอกว่าแบบใครใครก็ได้เพราะว่าหนูกับน้องก็สนิทกันอยู่แล้วไงคะแล้วน้องเพิ่งกลับมาจากเรียนเสร็จแบบว่าเพิ่งเรียนจบก็เลยกลับมาประกวดค่ะก็เลยแบบ
ค่ะ อืม
อืม
เออเธอก็เก่งเนาะแบบไม่ได้ประกวดนานทำไมเข้ามายืนถึงสองคนได้เลยแบบเหมือน
อ
อ๋อื
ม
เข้ามาแล้วก็ปัดฝุ่นแล้วก็เดินแทรกคนอื่นเข้ามาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เออ
ก็ยืนคุยกันอยู่นะตอนนั้นแต่ต้องถามกันแบบนี้เขาจะมีเรื่องของการถือเคล็ดด้วยน้องหมีภูมีถือเคล็ดไหมคะอยู่บนหรืออยู่ล่างมือจับเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ จริงๆก็มีเล่นกันค่ะตอนนั้นว่าใครจะอยู่บนอยู่ล่างถ้าเกิดเข้าไปดูในไลฟ์สดก็จะเห็นอยู่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ อ่า
แต่
เออ
แล้ว
ใครอยู่บนอยู่
เออเออ
ก็
ล่าง
เหมือนเล่นเกม
เลยตกลงกันว่าโอเคคนละฝั่งคนละข้าง
อ๋อ
เออนะอ่ะอันนี้ก็ต้อง
ด้านน้องกีล่ะ
ค่ะน้องกีบ้าง
วินาทีที่เขาประกาศว่าเราได้รางวัลชนะเลิศเนี่ยรู้สึกไง
โอ้โห รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากแบบตอนแรกอึ้งมากครับ อึ้งแบบยืนจับมือกับพี่บิ๊กเอ็มอะครับคนที่ได้รองอะยืนจับมือแบบผมแข็งเลยผมแบบ
ค่ะ อะไร
ค่ะ
ใช่
แข็งคะ
แบบตัว
มืออ๋อ
ตัวแข็งตัวแข็ง
แข็ง
เออเออ
นะฮะ
ก็คือแบบเอ้ยใช่เราหรือเปล่าวะพี่บิ๊กเอ็มก็คือคนนั้นเขาก็แบบขึ้นมาเขาก็แบบค่อนข้างที่จะกลัวเขานิดนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วทีนี้
เออ ค่ะ นี่
ค่ะ
จับมือพอประกาศชื่อไปเราก็โหโล่งใจพี่บิ๊กเอ็มจับมือผมยกขึ้นเย้เอาเราชนะแล้วเหรอ
อืม
เออ
อะไรเงี้ยก็เลยแบบขอบคุณพี่เขาด้วยอะ
วินาทีหูดับเหรอ
หูด่าว่าแข็ง
ใช่ไหม
อ
แข็งมากตัวแข็งเลยอ่ะ
ืม
ค่ะ
ใช่อะ
อ๋อนี่อีกฝั่งนี้ตัวสั่น
อืม
<laughs> แต่ฝั่งนู้นตัว
ใช่ค่ะ
ตัวแข็ง
แข็ง นะคะ
ถ้าทางจะเย็นจริงๆนะข้าง
ใช่ฮะ
จริง
ในหอ
เย็น
คือ
เออ
เย็นเย็นมาก
ขวาที่เขาจะได้มงหรือขวาที่จะได้ตำแหน่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเวทีการประกวดนี้คุณผู้ชมค่ะได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆจากผู้เข้าประกวดกว่า100ชีวิตนะคะหลังจากนั้นก็มีการคัดตัวในรอบแรกน้องหมีภูต้องถามบรรยากาศนิดนึงว่าวินาทีที่เราลงสมัครหรือเราสมัครแล้วเห็นผู้เข้าแข่งขันเยอะๆรู้สึกไงบ้าง
ค่ะ อืม โอ้โห อืม
ก็จริงๆก็รู้สึกว่าถ้าเกิดผู้เข้าแข่งขันยิ่งเยอะเท่าไหร่อะค่ะเราก็ยิ่งต้องทำการบ้านแล้วก็
ค่ะ อืม
ทำการบ้านว่าเราต้องไปลุคไหนวัน
ค่ะ
final วันเก็บตัวค่ะ เราก็ต้องทำให้ดีเพราะว่าผู้เข้าประกวดเยอะเพราะ
อืม
โอ
ฉะนั้น
้
ถ้าเกิดเรามัวแต่กลัวเราก็จะไม่ได้ก้าวข้ามผ่านความกลัวแล้วก็จะไม่ประสบความสำเร็จค่ะก็
ค่ะ
นี
ต้อง
แต่ความ
่
ฝึกฝน
กลัวของหมีภูมาพร้อมกับความเกรงเพราะ
<laughs>
เออ
คือตัวเต็งไง
ค่ะค่ะ
พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยคือตัวเต็งคุณต้องทำให้ดีทุกรอบมันกดดันไหมคะ
กดดันมากค่ะแล้วซึ่งวันนั้นมันเป็นมีอุบิเหตุด้วยก็คือตั้งแต่รอบแรกเลยค่ะรองเท้าขาด
ค่ะ อ้
อ
แล้วคือ
าว
ื
เราเตรียมมาแค่คู่เดียว
ม
อืม
ค่ะ
ทีเนี้ยก็เลยมีน้องอีกคนหนึ่งที่สละสิทธิ์ไปค่ะน้องก๊อตจิก็อันเนี้ยขอขอบคุณน้องมากเลยค่ะก็คือให้ยืมรองเท้าแต่ว่าอาจจะไซส์ผิดไปหน่อยเราก็เลยแบบควบคุมการเดินไม่ได้ตอนแรกๆช่วงแรกยังไม่ชินค่ะแต่พอหลังๆก็เริ่มโอเคขึ้น
โอ้พี่เล็กซี่เนี่ยอยู่ขอืบเวทีแล้วเห็นวินาทีที่หมีภูรองเท้าขาดแต่เขามีสติดีมากคุณผู้ชมคือเขาพยายามเดินเดินแล้วก็ถอดใช่ไหมหมีภู
อ ม ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ถอดรองเท้า แล้วก็เดินเท้าเปล่าออกมาเล
อืม
<laughs> ใช่ค่ะ
ย สุดยอดนะคนนี้จริงๆ
สุดยอดเลยนะ
อ่ะมาด้านน้องกีบ้าง
อ่ะมาที่คนนี้กันบ้างน้องกีเป็นยังไงบ้างคะ
ฝ่ายชายคนประกวดเยอะเหมือนกันนะ
คนประกวดเยอะเหมือนกันเรารู้สึกแบบว่าตื่นเต้นกดดันอะไรตัวเองไหมว่าแบบเฮ้ยยังไงคู่แข่งเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ก็รู้สึก
ค่ะ
เฮ้ยมันน่าสนุกดีมันน่าไฟมัน
อืม
นี
น่าไฟอ่ะน่าไฟมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะผม
อื่ม
ค่ะ
รู้สึกว่าผมก็เตรียมตัวมาดีอะไรอย่างเงี้ยเตรียมตัวมาดีแล้วผมก็เข้าใจว่าทุกคนก็ต้องเตรียมตัวมาดีเหมือนกันเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นก็มาสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรีครับ
อ่า
เราเอาอะไรไปสู้เขาคะกับผู้เข้าประกวดท่านอื่นความนอกจากความมั่นใจแล้วเราคิดว่าเสน่ห์ของเราที่ต้องดึงดูดใจกรรมการ
จริงๆเสน่ห์ของผมผมคิดว่าน่าจะเป็นความเป็นตัวเองครับและความเป็นตัว
อ
อืม
เองใช่ยิ่งเราดึงความเป็นตัวเองมากเท่าไหร่ผมคิดว่ามันจะยิ่งทำให้ดูโดดเด่นกับคนอื่นมากเท่านั้นนะครับใช่
ื ม นี
อืม แต่กี้ก็เป็นอีก่คนนึงนะเวลาเข้ากองเนี่ยหรือว่ายืนกับผู้เข้าแข่งขันเนี่ยเขาจะบอกว่าคุณก็คือตัวเต็งเหมือนกัน
ค่ะ อืม อ่า ใช่ไหม
กดดันไหมต้องถามคำถามเดียวกันกับน้องหมีภู
ก็กดดันครับกดดันแต่ก็อย่างที่บอกครับก็ดึงตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดครับเพราะเราเตรียมตัวมาพอเราเตรียมตัวมามันก็จะเกิดความแบบมั่นใจในตัว
อืม
อืม
เองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เห็นคนอื่นเป็นบทเรียนครับเห็นคู่ต่อสู้ของเราคนไหนเก่งๆคนไหนดีๆเราก็มองเป็นบทเรียนครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ่
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเวทีการประกวดในประเทศไทยมีเยอะมากๆทำไมถึงเลือกเวทีนี้เพราะอะไร
า อ่ะ
จริงๆเวทีนี้ผมเห็นมาตั้งนานแล้วเป็นเวทีที่แบบสื่อแบบให้เป็นสื่อของนางงาม
ค่ะ
อืม
แบบ ถ่ายทอดเกี่ยวกับนางงามของแต่ละเวทีออกมาแล้วก็ทำให้เราเห็นแบบเห็นถึงความใกล้ชิดกับนางงามของแต่ละเวทีนั้นๆเราก็เลยอยากมา
อืม
อืม
เป็นตัวแทนของเวทีนี้ครับ
อ
อ่าน้องหมีภูล่ะคะทำไมถึงเลือกมาประกวดเวทีนี้เพราะอะไรคะ
ื มค่ะ เออ
ก็จริงๆเวทีนี้หนูมา3ปีแล้วค่ะซึ่งหนูมองว่าเวทีเนี้ยคือหนูตั้งแต่เข้าวงการประกวดมาเลยค่ะก็จะเห็นแม่แองจี้จะเห็นแฟนเพจ Miss Angie Beauty Queen เนี่ยค่ะก็เลยคิด
อืม
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดมันจะเป็นยังไงนะถ้าวันหนึ่งเราได้เป็น Miss Angie Beauty Queen เราคงแบบ
อ่า
เออ
ภูมิใจแล้วก็อาจจะเป็น ส่วนหนึ่งในวงการประกวดนางงามที่ใครๆก็ต้องจับตามองค่ะก็เลยเลือกที่จะมาเวทีนี้
อืม
โอ
ค่ะ
มีการทำการบ้านกันไหมคะว่าเวทีนี้เขาเฟ้นหาอะไรหรือจุดเด่นของเวทีคือเขาต้องการสื่ออะไรบ้างอ่ะน้องหมีภู
้ ค่ะ อืม
สำหรับหนูมองว่าแม่แองจี้หรือว่าเวทีมิสแองจี้อะค่ะก็คือต้องการนางงามที่พร้อมใช้แล้วก็มีผู้มองว่าเป็น
ค่ะ อืม
role model ให้กับผู้เข้าเป็น role model ให้กับทุกๆคนในวงการนางงามได้เพราะว่าแม่แองจี้ก็ต้องถือว่าเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงแล้วก็ผู้ที่ทำให้นางงามมีชื่อเสียงไปในตัวด้วยค่ะเพืราะฉะนั้นหนูมองว่าเราแล้วก็เพจมิสแองจี้สามารถเติบโตไปด้วยกันได้และพร้อมกันได้ค่ะ
ค่ะ อ ม ค่ะ โอ
อื้
อ่ะน้องกี้ล่ะคะ
มค่ะ
สำหรับผมนะครับเวทีปีนี้ก็คือ keyword ก็คือ DARETOCHANGE นะก็คือการกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงครับ
อ่า
สำ <coughs> หรับผมผมก็นำ keyword นี้แหละครับมาทำการบ้านว่าแบบเฮ้ยจริงเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในเวอร์ชันไหนให้เขาได้เห็นในเวทีนี้
อืม
ปกติเวลาผมไปประกวดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีปัญหาเรื่องการพูดการแสดงทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยฝึกที่จะพูดฝึกที่จะแสดงทัศนคติของตัวเองให้คนอื่นแบบได้เห็นแบบมั่นใจมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
อ
อืมหืมีภูต้องถามกันแบบนี้
ม
ค่ะ
หนูล้มลุกคลุกคลานบนเวทีนี้
ใช่ค่ะ
โอ้โห
3 ครั้งแล้วกับการประกวด
โอ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึง้เลือกที่จะกลับมาแก้มือที่เวทีนี้เพราะอะไรคะ
ก็อย่างที่บอกค่ะก็คือเรานั่งจินตนาการว่าถ้าเกิดเราได้เป็นคนชนะเลิศหรือว่าเป็น Miss Angie Beauty Queen Thailand นะคะมันจะเป็นยังไงเพราะว่า
ค่ะ
เวทีนี้ก็คืออยู่คู่กับวงการนางงามมาโดยตลอดก็เลยคิดที่จะไม่ยอมแพ้แล้วก็มาประกวดเวทีนี้เป็นปีที่3อะค่ะ
อืม ปีแรกเป็นยังไงบ้างผลการประกวด
อืม
ปีแรกตกรอบแรกค่ะ
ตกรอบแรกน้องฝนเห็น
<laughs> ใช่
โอ
ไหมคุณผู้ชมตกรอ้บแรกแล้วท้อไหมตอนนั้นอะ
ค่ะ ก็ไม่ท้อเพราะว่าเราก็คิดว่าการตกรอบมันก็เป็นเรื่องปกติของวงการนางงามเพราะว่า
ค่ะ
อืม
กรรมการแต่ละคนก็มีทัศนคติหรือว่ามีมุมมองที่ไม่เหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะหลังจากนั้นมาแก้มือปีที่
นี่
ปีที่ 2ใช่ค่ะก็
2
ค่ะ
เข้ารอบไหม
เข้า 10คนค่ะ
โอ้
10 คนสุดท้าย
เริ่มเข้ามาแล้ว
ใช่ค่อยๆไต่ขึ้นมา
ไต่ระดับ
แล้วก็10 คนสุดท้ายแล้วก็ตุ๊บ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ
แล้วปีนี้ค่ะคุณผู้ชมขาเป็นปีของเธอจริงๆคือคว้ามง
เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต้องถามกันแบบนี้คณะกรรมการ20กว่าคน
เออ
แต่ละคนเนี่ยผู้ทรงคุณวุฒิทั้งนั้น
อืม
และที่สำคัญไปมากกว่านั้นยากมากกับการตัดสินคุณ
อืม
แล้ว วิธีมัดใจหรือเอาชนะกรรมการคุณทำยังไงบ้าง
ก็สติค่ะคือเราต้องมีสติไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างครั้งเนี้ยก็คือเกิดอุบัติเหตุเราก็ต้องมีสติแล้วก็
ค่ะ
มีมุมมองว่าการฝึกฝนเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่เรามีมาตั้งแต่ข้างหลังอดีตอะค่ะมาใช้เวทีนี้ให้หมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการเดินการตอบคำถามหรือ
ค่ะ อืม
performance หรือสายตาค่ะ
โอ
อื้ มนะคะ
น้องกี้ล่ะคะวิธีการมัดใจคณะกรรมการ
อ่ะ
จริงๆแล้ว <coughs> เวนี้ก็คือทุกคนก็คือแบบหุ่นดีแบบหน้าตาดีแบบเดินเก่งทุกคนเลยผมคิดว่าสติเหมือนกันครับสติในการตอบคำถามต้องตอบไปตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยฮะ <laughs>
อืม จริง
เออ
ใช่
นะ
พูดถึงเรื่องคำถาม
ค่ะ
นะคะคำถามน้องกี้ถูกถามคำถามอะไร
อืม
ก็ผมถูกถามว่าแบบถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยน ถ้าเกิดคุณเลือกเปลี่ยนได้หนึ่งอย่างในตัวคุณคุณจะเปลี่ยนอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
อืม
อืม
ตอบไปว่าเลือกที่จะเปลี่ยนความที่ไม่กล้าพูดของตัวเองครับ
อ
ก็ตาม keyword เวทีเลย
ืม
อ
อะทำการบ้านมาคือได้ใช้จริงๆอะ
ืม อ
เอือนะคะ
ม
ฮะ
ก็เลยตกลงเราก็เลยได้มงเลย
ค่ะ
ได้มงเลยแต่ก็พูดรวนนิดนึงอะ
นะเพราะความมั่นใจ
<laughs> ใช่ฮะ
การทำการบ้านมาก่อนด้วย
ฮะ
อืม
นะคะย้อนถามน้องกี้แบบนี้หน่อยว่าก่อนหน้านี้เราเคย ประกวดเวทีอื่นมาก่อนไหมคะหรือว่านี่เวทีนี้เวทีแรกหรือยังไง
จริงๆเคยประกวดเวทีแบบเวทีงานประจำปีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ครับประกวดบ่อยบ่อยเหมือนกันครับ
อื
อืม
แต่ว่าก็มีปัญหาเรื่องการพูดการ
ม
speech การแสดงทัศนคติอะไรแบบเนี้ยครับใช่
อืม
อ๋อแล้วนี่เป็นแบบว่าเดินสายประกวดอยู่นะ
ฝึก
ฮะ
เออ
รักการประกวดครับ
เออนะคะ
เออ จริงบางคนเนี่ยมีความฝันนะคุณผู้ชมว่าเราจะคว้ามงกุฎหรือเราจะเป็นผู้ชนะเลิศแต่ต้องบอกว่ามงกุฎหรือผู้ชนะเลิศมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ไปสู้กันอีกหลากหลายเวทีนะฮะเหมือนหมีภู
อืม
ใช่ค่ะ
เขา ถูกถามคำถามค่อนข้างยากเนาะบนเวที
คำถาม
ค่ะ
หนูถูกถามว่าอะไรนะ
ว่าอะไรคะ
หนูถูกถามว่านอกจากการศึกษาอะไรคือรากฐานที่สำคัญของชีวิตค่ะ
อืม
อืมก็
อืม
ยากจริงแล้วคุณตอบว่าไงคะ
ตอบว่าไงคะ
หนูก็ตอบว่านอกจากการศึกษาหนูมองว่าเป็นสวัสดิการที่เราต้องได้ค่ะเพราะว่าจริงๆในประเทศเราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่รวยที่สุดแต่เพียงแค่
อืม
รัฐมีสวัสดิการให้เราที่ดีไม่ว่าจะเป็นทางด้านสุขภาพการศึกษาหรือทุกๆสิ่งอะค่ะเราก็สามารถเติบโตแล้วสามารถพัฒนาประเทศนี้ได้ด้วยกันนะคะเพราะว่า
อืม
อืม
เราเติบโตมาอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
นี
เห็นไหมต้องให้เขานะ
่ต้องให้นะนี
คือ่ตอบบนเวทีนี่กรรมการขนลุกอะค่ะคุณผู้ชมทั้งสองคนเลยกิ๊ด้วยแล้วก็น้องหมีภูด้วยคือตอบแบบ
ค่ะ เออ มงลงเลย
ขาดอะพูดใช้คำว่าตอบคำถามขาด
ค่ะ อ
เป็นแบบนี้นี่เองนะฮะต้องถามกันอย่างนี้ดีกว่าว่าหลังจากที่เราได้ชนะเลิศแล้วเนี่ยเรา
ืม ค่ะ
plan หรือการต่อยอดตัวเองยังไงบ้างอะน้องหมีภู
สำหรับหนูกำลังจะต่อยอดไปเวที Miss Tiffany ค่ะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
มองว่าน่าจะเป็นระยะเวลาที่พร้อมแล้วที่เราจะลองทำตามความฝันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเคยลงไปแล้วอีกรอบหนึ่งค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ๋อก็คือจะ
ใช่ค่ะ
เออ
กลับไปแก้มือใหม่
ใช่ค่ะ
ไม่แน่นะ
แล้วจะไปแบบ full option ยังไง บ้าง
Full Option ก็จริงๆ
เออ
เมื่อดึงการเรียนรู้จากปี 2019 มาคือเราเป็นคนขี้อาย เป็นคนไม่กล้าพูด แล้วก็ performance ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยได้ แต่ว่าเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์จนถึงตอนนี้หนูคิดว่าเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แล้วจริงๆ ก็อาจจะพัฒนาได้อีก เพราะว่าเราต้องทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วที่ต้องเติมลงไปตลอด
อื
นี
ม
เวลาค่ะ
่นะคะไม่แน่นะไม่แน่นะ
นี่อันนี้จริง นี่เขาไป
เขาสู้นะ
change มาใหม่ด้วย
เออ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนหน้าใหม่เหรอ
ไปทำจมูกมาใหม่ค่ะก็
เออทำกับหมอไหนคะ
เออ
เซนจูรี่คลินิกค่ะอาจารย์จำรูนค่ะกับคุณ
ค่ะ
นี
โอ้
หมอนก
่
หวานมากอ่ะนั่งดูข้างๆหวานมาก
จริง หวานมากเดินเข้ามาแบบอุ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้ละมุนจังเลยเอาจริงนะดิฉันว่าเอ้าทำไมน้องผู้หญิงคนนี้ละมุนจังเลย
อืม ค่ะ จริง หวานอ่ะดูคุณผู้ชมดูสิ
หวานมากนะสวยนะ
เห็นไหมหน้ารับกับจมูกรับแบบเป๊ะเลยอ่ะ
เออ เข้ากับหน้าเป๊ะนะ
เหมือนตอนเราเจอกันคราวนั้นยังไม่เวอร์ชันนี้ไหมน้องหมีภู
เออ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอันนั้นคือพักเพราะว่าจมูกติดเชื้อมาค่ะ
อื
ค่ะ
ก็เลยยังไม่ได้ใส่ซิลิโคน
ม อ๋อ
อ๋อนี่หวานมาก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะน้องกี้บ้าง
มา น้องกีบ้างค่ะต่อไปนี้เนี่ย
ฮะ
หลังจากนี้ประกวดเสร็จมงลงแล้วนะคะ เวของเส้นทางการประกวดยังจะมีต่อไปไหมคะ หรือว่าเราคิดว่าเราจะทำอะไรต่อไปในวงการดี
ครับก็ยังคงจะประกวดต่อไปครับส่วนเวใหญ่ก็
อ่า
รอตัวเองพร้อมมากๆไปเก็บประสบการณ์ไปอีกก็เพื่อที่จะไปลงเวใหญ่ครับเอาให้แบบม้วนเดียว
อืม
อืม
จบเลยแล้วก็
โอ้โห
ไปต่อยอดทางวงการบันเทิงด้วยไป cast งาน cast ซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มครับ
อ๋อ
อ่า
ใช่
เห็นบอกว่าเพิ่งรับปริญญามาหมาด
นี่
ใช่เพิ่งรับปริญญามาเลยค้รับก็คือได้มงปุ๊บวันต่อมาก็คือต้องไปซ้อมรับปริญญาเลยก็คือแบบตาปรือไว้
โอ โอ้โห
อ๋
โอ้
<laughs> ใช่ฮะ
เลิศนะ
อ
แต่สู้ฮะ
ค่ะ แล้วเอาสายสะพายไปในงานรับปริญญาด้วยไหม
<laughs> รับปริญญาไหม เขา
<laughs> ไม่ได้เอาไป้ฮะแต่ก็
ไม่ได ไม่ได้เขาไม่
ค่ะ
เพื่อนก็แบบเอ้ยได้มงมาเพื่อนแซวเลยแซวเต็มเลยอะ
ได้ เออ
โอ
อืมก็แสดงความยินดีเพื่อนๆก็แสดงความยินดีกัน feedback เป็นไงพอเราแบบว่าโอ้มงลงแล้วได้รางวัลนี้แล้ว
้ อ่า
นอกจากเพื่อนๆแฟนๆแฟนคลับของเรา
อ่ะน้องกี้ก่อนเลยค่ะ
ก็ทุกคนก็คือมาแสดงความยินดีแบบว่ามงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ใช่ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอด
อืม
ครับ
ค่ะ
อ่ะน้องหมีภูบ้าง
แล้วน้องนะคะ
สำหรับหนูเวทีเนี้ยเป็นเวทีที่คนจับตามองหนูนะคะ เพราะว่าหนูรู้จักกับน้องเนยที่ผู้ชนะ
อ่ะ
อ่า
เลิศปีที่แล้ว แล้วก็ทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากมองเห็นภาพประวัติศาสตร์คือน้องสวมมงให้พี่
โอ
อ๋
ทุกคนก็เลยจับตามองค่ะ
้
อ
แล้วก็เลยทำได้เลย ทุกคนก็แคปภาพนั้นแล้วก็ส่งมาในกลุ่มให้ดูค่ะ
ค่ะ โอ
อ๋
เพื่อน
้
อ น้องสมมอยพี่จริง
น้องเนยวันนั้นน้องเนยใส่ชุดสีแดง
ๆใช่
เ
นะคะ
ค่ะ
ออ
น้องหมีภูใส่ชุดสีอะไรวันนั้น
สีเงินค่ะ
อ่
อ
เยี่ยมมาก
านี่ส่งต่อมงกุฎกันนะฮะต้องถามกันแบบนี้หลังจากที่มาเป็นครอบครัวนะฮะ
ืม <laughs> ค่ะ
แม่แองจี้ผู้อยู่เบื้องหลัง
อืม
ดุไหมโหดไหม
เออ
ไม่โหดเลยค่ะแม่แองจี้เป็นคนที่ใจดีมากค่ะ
ค่ะ
ขออวยยศเลยค่ะ
เอ
อ่า
จริงจริงครับ
ว่า
อ
จริง
แม่แองจี้เป็นน่ารักมากน่ารักตั้งแต่หนูเข้ามาในวงการนางงาม ก็คือแม่แองจี้ไม่เคยแบบ ไม่เคยว่าไม่เคยอะไรเลยคือใจดีมาก
อืม
แล้วก็เต็มที่กับลูกๆทุกคนค่ะ
อ๋อ
อ่าน้องกี้ล่ะ
แมงจีก็น่ารักมากครับปกติเวลาไปงานอย่างเงี้ยเจอแมงจีก็จะเข้าไปกอดแกตลอดอะไรเงี้ยแกน่ารัก
ค่ะ
อืม
แล้วก็พอได้มงมาแกก็เหมือนเดิมก็น่ารักเสมอต้นเสมอปลายเหมือนเดิมครับ
อ่า
ก็เป็นคนที่เรื่อยๆอะไรก็ได้ครับใช่
ค่ะ
ชิว
คุณออกงานคู่กันแบบนี้หรือออกรายการคู่กันแบบนี้หลายๆคนมองว่าเป็นคู่จิ้นกันหรือเปล่า
เออ
ยังไง
นั่นดิ
กิ๊จีบหมีภูบ้างไหมเนี่ย
ได้มะ
ค่ะยังไง
ๆได้ไหม
ได้นะ
คะ
ล่ะ
คู่จิ้นนะ
เออยังไงไหนเล่าหน่อย
เออ มีคนแซวให้แบบจิ้นกันจิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยไหมมีไหมคะ
เออ
ก็จริงๆก็ประกวดก็จะเจอกันบ่อยอยู่แล้วค่ะ ถ้าเกิดมีเวทีสาวสองกับผู้ชายค่ะ
ค่ะ อ๋อ
กีก็จะไปลงก็ลงแล้วก็อยู่จริงๆก็
อ๋
พี่เลี้ยงก็รู้จักกันก็คือจะอยู่ด้วยกันแต่งหน้าข้างกันอย่างนี้ตลอดนะคะก็รู้จัก
ค่ะ
อ๋อ
กัน
เขารู้จักกันมานาน
มีผู้สวยไหมน้องกี้
สวยครับโอ้โหแบบใช่เลยแบบ taste เลย
โอ
ค่ะ
ตอนเจอตั้งแต่ยังไม่ทำจมูกเลยก็น่า
้
อ่า
รักเป็นแบบสาวหมวยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่
อื
แล้วก็
าพอทำจมูกแล้ว
ม
สวยกว่าเดิมอีกครับแล้วก็
โอ้ โห
คนก็แบบเอ้ยอยากให้คู่กันอยากให้มงคู่กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากให้มงคู่กันแล้วอยากให้ใช้ชีวิตคู่กันหรือเปล่า
เห็นไหม <laughs> เออเอาสิ
ค่ะ
นะแล้วต้องบอก
เขินเลยอ่ะคุณผู้ชม
นะ เออเขินเลย
เขินเลยไปไม่เป็นเลยอ่ะถ้ามีโอกาส
ค่ะ
จีบไหม
ถ้ามีโอกาสเหรอครับ
อากิ เออ
ถ้าเกิดโสดเงี้ยก็มีโอกาสที่จะจีบเขาเหมือนกันครับแต่ไม่รู้จะ test เขาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เออเขา คิวยาวหรือเปล่า
หมีภูแอบกระซิบ
เขาคิวยาว
ตอนเนี้ย
บอกพี่เล็กซี่ว่าเขามีแฟนแล้ว
หรือเปล่า
แต่มีแฟนแล้วเลิกกันได้นะจ๊ะ มีแฟนแล้วเลิกกันได้จ้ะ
แม่ใจเย็น
เอางั้น
ใจเย็น
น้องกี้
เลยเหรอ
ก่อนเออใจเย็น
แฟนคือแฟนค่ะ
เออ
แฟนคือแฟนจริงๆแฟนคือแฟนยังไม่ได้แต่งงานจ้ะ
ไปกันไปแล้ว
เรา
เลิกได้ เอาเหรอ
ไม่ส่งเสริมไม่ยุยงไม่ยุยงนะคะเออนะคะก็ถือว่าเป็นความน่ารักของน้องทั้งสองคนนะคะก็ได้มาพูดถึงแบบการประสบความสำเร็จในวันนี้นะคะ
ครอบครัวแตกแยก อ่ะ ขอถามนิดนึงแล้วหมีภูล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ละลายไหมอยู่ใกล้พี่กี้เนี่ย
ละลายเลยค่ะ
หล่อไหม
จริงเหรอครับ
เอ้ยเอ้
เอาสิ
ย แตะตัวเขาเนี่ย
เอาสิ เอาสิ
น่ารักเนาะ
เอาเล่นอะ
มีหวั่นไหวบ้างไหมเวลาไปออกงานด้วยกันหรือว่าแบบเจอกันบ่อยๆเนี่ย
เออ
ก็จริงๆก็ชินแล้วค่ะเป็นเพื่อนกันมากกว่าแบบ
ใช่ครับชิน
ค่ะ
อยู่ด้วยกันแล้วก็
เป็นเพื่อนกันมากกว่าครับใช่
แบบช่วยเหลือกันว่าแบบไปตรงนี้นะมีงานตรงนี้ทำตรงนี้ทำอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อื
แนะนำกัน
ชินกันมากกว่า
ม
ต้องถามน้องหมีภูแบบนี้บนเส้นทางสายนางงามเนี่ยเราเดินมาหลายปีละ มีล้มมีขาดบนเวทีด้วยมีท้อบ้างไหมคะ
อืม
จริงๆถามว่าท้อไหมก็ บางครั้งเวลาเราตกรอบเราก็มีแอบท้อค่ะแต่ก็คืออย่างที่บอกไปอะค่ะแต่ละเวทีกรรมการก็มีมุมมองไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเวทีนี้ไม่ใช่ของเราเวหน้าเราก็เอาใหม่แล้วก็มีมุม
อืม
อืม
มองว่ามันการประกวดก็เหมือนการกีฬาค่ะก็คือมีแพ้มีชนะเท่านั้นเองค่ะแค่ถ้าวันนี้เรา
อืม อืม
อืม
แพ้เราก็กลับไปฝึกฝนให้ตัวเองดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
โอเค
ก็เหมือนเล่นกีฬาเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะน้องกี้บ้าง
เออ ค่ะท้อไหมคะ
ก็มีจริงๆแล้วไม่มีท้อครับแค่แบบเสียใจน้อยบ้างบางครั้งอะไรเงี้ยแต่พอ
อืม
อืม
ตื่นเช้ามาก็รู้สึก fresh ก็รู้สึกพร้อมที่จะไปสู้กับเวทีต่อไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
เก็บสิ่งที่เราพลาดมาอะไรเงี้ยมาเป็นบทเรียนให้เราโตขึ้นให้เราเก่งขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
ตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วหมีภูกับการจะไปเวทีมิสทิฟฟานี่ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็มีการฝึก performance นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีการเรียนตอบคำถามเรียนการพูด
น้องกี้ล่ะมีพัฒนาศักยภาพเพิ่มเติมยังไงบ้าง
ค่ะ เออ
ก็ตอนนี้ก็พัฒนาจริงๆแล้วพัฒนาอยู่ทุกวันครับก็พัฒนาเรื่องหุ่นดูแลการกินแล้วก็ฟังพอดแคสต์อ่านหนังสือเกี่ยวกับทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยพัฒนาความคิดตัวเองให้มากๆเผื่อเวลาตอนไหนที่มีโอกาสที่เราจะคว้ามันอะไรเงี้ยก็จะได้แบบทีเดียวเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม อื
โอ้นี่ไงคุณผู้ชมต้องบอกว่าเราต้องพัฒนาศักยภาพของตัวเราเองในทุกๆ
ม ค่ะ
ทุกๆวัน
วันนั่นเองนะคะต้องบอกว่าเวทีนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเวทีที่หลายๆคนจับตามองเพราะอะไรเพราะว่า
อืม
คนทำเวทีเนี่ย
ค่ะ
เขาคือสื่อ
อืม
และมีฐานแฟนคลับเยอะมีคนรักเยอะมากๆนะคะเวทีนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นอกจากสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนใจดีด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
มีใครยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ
นี
ก็
่
ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆท่านนะคะ เช่นโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซค่ะ
ครับก็ Century Clinic Thomas Clinic ครับ
แล้วก็พี่นัทแฟนพันธุ์แท้จตุคามรามเทพ แล้วก็จริงๆมีสปอนเซอร์อีกเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
หลายๆท่าน แล้วก็มีคณะกรรมการหลายๆท่านนะคะ รวมถึงพี่เล็กซี่ด้วยขอขอบคุณ
โอ้
นี
มากนะคะ
เล็กซี่ไป่ แอบไปเป็นคณะกรรมการมาคุณผู้ชม
นี่นี่แหละนี่แหละกำลังจะถามว่าในฐานะที่พี่เล็กซี่ไปเป็นหนึ่งในกรรมการในวันประกวดนั้นเนี่ยมองน้องๆทั้งสองคนยังไงบ้างคะวันนั้นที่เรากำลังจะเขียนกาคะแนนให้อยู่แล้วอะ
ค่ะ คือจริงๆปะขอพูดจากใจก่อนเนาะว่าสองคนนี้สมม
เออ ค่ะ อ่า ขอบคุณค่ะ
งเพราะว่าคณะกรรมการเนี่ยลงความเห็นว่าเวทีนี้โหดมากเจ้าของเวทีโหดมากค่ะเขาไม่มีการให้คะแนนนะคะเขาให้เขียนเบอร์เลยว่าเลือกไม่เลือก
อืม ค่ะ ค่ะ
จาก30เนาะเหลือ15จาก15เสร็จให้ดิฉันเลือกแค่4คนค่ะ
หา
เหลือ4คน popular 1เป็น
15 ปัดเหลือสี่เลย
5นั่นหมายความว่าถ้ารักกี้แล้วมีคนอื่นอีกมากมายอีกประมาณ7คนดิฉันต้องเลือกแค่4คน
ค่ะ อื
รักกี้แต่ถ้ากี้เดินชุดว่ายน้ำไม่ดีก็ตกรอบเลยนะ
ม โอ้
ถ้ากี้ออกมาไม่หล่อคือตกรอบเลยนะหมีภูถ้าเดินออกมาแล้วล้มหัวฟาดตกรอบเลยนะ
อืม อ
หรือหมีภูเดินออกมาชุดว่ายน้ำแล้วไม่สะพรึงก็ตกรอบได้เช่นกันถึงบอกว่าเวทีนี้โหดมากพวกคุณมานั่งตรงนี้ไม่ได้ง่ายจริงๆฝากบอกเจ้าของเวทีด้วยนะคะปีหน้าค่ะเอา
ืม นี่ โห <laughs>
โหดน้อยลงหน่อยนะคะจาก15แล้วก็มาเหลือสัก10กำลังดี
เขาเรียกว่าเป็นการแบบบีบคั้นน้ำกะทิให้ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดอะไรแบบนี้เหมาะสมที่สุด
จริง แล้วก็พี่เล็กซี่มีโอกาสได้คุยกับคณะกรรมการท่านอื่นๆด้วยนะคะเขาก็ลงความเห็นว่าเขาเลือก2คนนี้จริงๆ
ค่ะ นี
เบอร์ 24นะ
่
ขอบคุณค่ะ
หมีภูเบอร์ 24 น้องกี้เบอร์8หรือ9วะเบอร์อะไร
31 ครับ
เออ
31จำไม่ค่อยได้เฮ้ย31เบอร์เดียวกับแอนโทเนียเลย
เยอะ
ใช่ครับแอนโทเนีย
อ่ะ
เยอะเยอะเออ
โพซิลครับ
อยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับอยากจะบอกอะไรกับคนที่สนับสนุนเราเดินเคียงข้างเรามาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้บ้าง
เออ ค่ะ ค่ะ
น้องหมีภูค่ะ
ค่ะก็อยากจะขอบคุณก่อนเลยค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ รวมถึงแม่แองจี้ด้วยเวทีนี้ รวมถึงพี่เลี้ยงทุกท่านแม่เล็กนมโตทอฟฟี่พี่กอล์ฟอะค่ะที่ช่วยกันรังสรรค์ลุคในวันนั้นออกมา แล้วก็ขอขอบคุณแรงเชียร์ทุกๆแรงเชียร์แฟนคลับทุกๆคนนะคะ ที่เชียร์หมีภูในวันนั้น และให้กำลังใจหมีภูในวันนั้นค่ะ
นี
ขอบคุณค่ะ
่ นี่
ด้านน้องกี้ค่ะ
อ่านน้องกิค่ะ
ก็ขอขอบคุณแม่แองจี้เลยนะครับคนแรกแล้วก็เป็น ขอขอบคุณเวที Mr. Angel Thailand 2023 ด้วย ขอขอบคุณคณะกรรมการผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน แล้วก็สปอนเซอร์ทุกท่าน และที่สำคัญเลยขอขอบคุณสื่อและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน แล้วก็คนที่ติดตามเราด้วย ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กำลังใจกันอยู่ตลอดเวลาครับ คุณคือพลังบวกที่ทำให้ผมก้าวเดินต่อไปครับ
โอ
นี้
จริงๆแล้วเรามีทีมใช่ไหม
่ เออ
ใช่ค่ะ
ทีมอย่างของน้องหมีภูทีมอีกกี่คนสี่คนวะ
สี่ห้าคนเลยค่ะมา
มีใครบ้างมีใครบ้าง
มีทั้งแม่เล็กค่ะแม่เล็กนมโตทอฟฟี่พี่ก๊อฟน้องโบ๊ทค่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นทีมพี่เลี้ยง support
ใช่ค่ะจริงๆก็มีอีกเยอะเลยค่ะ
โอ
โอ
ที่ไม่ได้
้
้
มาด้วยวันนี้ใช่
น้องกีล่ะมีทีม
ค่ะ
ของผมทีมพี่เลี้ยงของผมมีอยู่ 2 คนครับ มีทาเมคอัพแล้วก็โมนาแฮร์ครับสองคนนี้ก็คือเป็นคนแต่งหน้าแล้วก็เป็นคนทำผมของผมอยู่ตลอดทุกเวทีเลย
โอ
โอ
ใช่ เป็นครอบครัวของผม้
้
นี่เลยนะคะ
เลยใช่ครับ
จะเป็นกิ๊ในวันนี้ไม่ได้นะถ้าขาด
ค่ะ
ใช่ครับ
คนอยู่เบื้องหลังเป็นหมีภูไม่ได้เหมือนกันถ้าไม่มีผู้อยู่เบื้องหลังความ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สำเร็จต่อจากนี้คือชีวิตจริงแล้วจะต้องก้าวเดินต่ออ่ะกี้บอกว่าในอนาคตอยากทำอะไรในวงการบันเทิง
นี่ ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากเป็นนักแสดงครับ
นี่อยากเป็นนักแสดง
อยากเป็นพระเอก
อยากเป็นพระเอกในหัวใจเธอบ้าง
เอออ่ะ
โอ้ นี่ได้อยู่นะ
เพราะว่าพี่ใจดีนะครับ
ไม่แน่นะ
อยากเล่นละครแนวไหนคะ
อยากเล่นแนวแบบพีเรียดหน่อยครับ เป็นไทยๆ ผมชอบความเป็นไทยครับ ด้วยความที่เราเรียนเกี่ยวกับนาฏศิลป์มา
นี่
ก็อยากแสดงละครที่มันไทยๆ
อ๋อ
ย้อนยุค
พีเรียดไทยๆอะไรย้อนยุคใช่ครับ
อื
นางทาสอย่างเงี้ยฮะ
ม ได้นะ
ฮะเป็นคุณหลวงเป็นคุณหลวง
อ่ะได้นะ
ใช่
ได้
ไง
เป็นแนวคุณหลวงอะไรเงี้ยฮะ
นะ เออ
บุพเพสันนิวาสหลงยงหลงยุคกันไป
ใช่เป็น feel นั้นนะครับได้เลย
เออ
แบบนี้
ค่
ฮะ
แต่หน้าเราจะดูอินเตอร์ไปหน่อยไหม
ะ
อินเตอร์เหรอฮะ
หน้าเทาไทยอยู่นะ
หน้าผมจะไปแนวไหนดีฮะเป็นแนวไทยหรือแนวไหนดี
เทาไทยอยู่นะ
ซีรีส์วายไหมซีรีส์วาย
ซีรีส์วายก็ได้นะครับ ไม่ติดเลยครับ
เออแต่จริงหน้าเขาได้หลาย type เหมือนกันนะโอ้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นติดตามไม่แน่นะอาจจะเป็นพระเอกแบบว่าแถวหน้าของวงการบันเทิงก็ได้ในอนาคตนะ
ใช่ ถูกต้อง
สาธุครับ
อ่ะหมีภูล่ะอุ้ยฉันร้ายใส่นางเลยอ่ะ
นะคะ เออ
หมีภูล่ะหมีภูอยากจะทำอะไรในวงการบันเทิงบ้างขอร้ายขอร้าย
ก็ต้องอยากเป็นนางร้ายสิคะ
เอ้ยอยากเป็นนางร้าย
คือจริงๆแล้วชอบบทร้าย
จริงๆหนูชอบบทร้ายเพราะว่านางเอกชอบไม่ค่อยได้อยู่กับพระเอกตอน
อ๋
อ๋
แรกแต่ว่าตัวร้ายจะ
อ
อ
ชอบแบบได้ใกล้ชิดพระเอกตลอด
อ๋อ
ไม่ใช่แค่ได้ใกล้ชิด
เวลาอย่างเงี้ยค่ะ อ่าได้ตัวนะ
บางครั้งก็ได้ตัวด้วย
อ๋อเหตุผลของเขา
นอกจากนางเอกได้พระเอกแล้วยังได้ตัวร้ายตัวรองวินมอไซค์ได้หมด
เออ เออนะคะอ่ะก็ไม่แน่ติดตามแล้วกันคุณผู้ชมค่ะผลงานของน้องๆทั้งสองท่านนะคะเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านฝากช่องทางการติดตามหน่อยค่ะน้องกี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากติดตามผมผ่านทาง Facebook IG นะครับ นิวัฒน์นาคนวลเป็นภาษาอังกฤษครับ
อืมนะคะอ่ะมีพูด
ค่ะสำหรับหมีภูนะคะก็สามารถติดตามได้ใน IG นะคะหมีภู meepooh.wst ค่ะ
อื
ไปติดตามได้เลยค่ะไป
ม
follow น้องไปให้กำลังใจน้องได้เลยนะบนเส้นทางในวงการบันเทิงในอนาคตที่จะต้องก้าวเดินกันต่อไปวันนี้กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
ะ
รับขอบคุณครับ
อีกหนึ่งสิ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะการดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรา DB9 การดูแลแบบองค์รวมด้วยสมุนไพร 9 ชนิดนั่นเองค่ะ วันนี้เราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษทุกการสั่งซื้อเราแถมกาแฟงาดำและแถมคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึก เบอร์ขึ้นหน้าจอแล้วคุณผู้ชม 026669456 ย้ำนะ 026669456 สแกน QR Code ที่ด้านหน้าจอ add ไลน์ add สั่งซื้อได้ที่แอดมายาไลท์ค่ะ
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะ แล้ววันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ กลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่ครั้งหน้า วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ